เอาล่ะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่รายการคิดซีเอส วันนี้เราก็จะมาเล่น map Sky Island กันนะครับผม มาเริ่มกันดีกว่า ไม่มีถังเนี่ยอาชิปแล้ว ไม่เป็นไร เริ่มจากการตัดไม้ก่อนเลย ต้องเจาะลงไปก่อนดีกว่าไหมเนี่ย นั่นครับ ต้องเจาะลงไปดูก่อน โอ้โหแล้วต้องเป็นหินเลย เยี่ยมครับ ผมจะได้ เอาไว้หมดเลยนะครับผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอย่างเงี้ยเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จะได้เป็นเกาะที่โอเคไม่เจ็บเลย <laughs> โอเคหรอก จะได้มีบล็อกเพิ่มเนี่ย โอ้เสือกเล่นหรอกเนี่ย ลืมไปเงียบ เงียบไปเลย ก็ลืมอยู่อัดคลิป ดูหนังเพลิน โอเค เจอเหล็กด้วย เดี๋ยวเราจะลื้อให้หมด โอ้ยโอ้ยพังพอดีจะไม่เป็นไร ตามที่ขุดดินได้ โอเคเลย โอ้ สั่นแล้วจังหวะนี้ กดดินเลย กด โอเคครับ เล็ก กันว่าจะ6ก้อน สนุกดีนะหนัง ภาพยนตร์ช่อง7อุ้ย block of coal เยี่ยม block of coal block of coal โอ้ไม่เหลือไม่ได้หนึ่งบล็อก ไปเลย ทำเลยได้สะดวกหน่อยนะ emerald คงจะกดต่อด้วยเหล็กเอมเมอรัล โอเค เริ่มเลยกดดิน โอเค ป้ายหรือเปล่านาน เดี๋ยวจะปักป้ายปักป้าย ช้อปปิ้งไม่ดรอปได้ไง เกี่ยว นี่จะเป็นป้ายอีกแล้ว เงาตกเนาะเฮ้ย ตกนะเฮ้ย อาจ จะพาแขกรับเชิญมาเล่นด้วยก็ได้ แต่ไม่เอาอะ <laughs> พูดทำไม เดี๋ยวจะเอากล่องลงมา เฮ้ยอย่าชุบบล็อกดินหมด ไม่ได้เดี๋ยวเราไม่มีบล็อกดิน จะต่อบล็อกดินลงมา เดี๋ยว ลก ตรงนี้ดีกว่าไหม นี่นะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ นี่ ตรงนี้นะครับเราจะทำเป็นฟาร์มเฮ้ย เราจะไม่ให้สัตว์ให้มันสัตว์เกิดนะครับให้สัตว์มาเกิด เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว โอเค อันนี้ก่อนใช่ไหม เดี๋ยว โอเค ไป เล่นไปเล่นหนึ่งบล็อกบล็อกดินมีค่า ทีละบล็อกทีละบล็อกทีละบล็อกปึ๊บเยี่ยม อย่าให้เล่นนะอย่าให้เล่นนะ โอ้ย เด้งอีกชุบ บล็อกเดียวพอ เดี๋ยวเราจะต่อดีกว่า บายเลสเลส บล็อกดินของเรามีค่า ซิกแซกอย่างซิกแซก เล่นอะไร ดำเล่นอะไร เดี๋ยวเราเก็บของในกล่องมาก่อน โอ้มีเปิด setting ด้วยโอเค ก็งูเนาะชีวิต หรือว่า อุ๊บกล่องอยู่ด้านบน อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ Enjoy บอกเดิน อุ๊บ แป๊บเดียวดง โอ้เด้ง นายก็เด้งจ้อง เนี่ยว่า โอเคไป let's ถอยไปอีกสองไหมสอง หนึ่งสองสามสี่ บล็อก โอเคปลูกต้นไม้ก่อนดีกว่าแล้วนี่ เดี๋ยวมันก็มาเองไงต้นไม้ นะครับ ต่อ เอาลาวามาทำ cobblestone generator อย่างโหดอย่างโหดครับผมอย่างโหด มา อุ๊ แล้ว เดี๋ยวจะจบคลิปกันได้แล้ว เดี๋ยวนะครับ ครับสลับมาก่อน นะครับ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวจะมาต่อกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ part หน้า บาย